กราบสวัสดีจ้า ทุกคนนะคะกลับมา เรามาเจอกันหุ้นรอบดึกนะคะ รอบดึก วันที่สองนะคะ ก่อนอื่นเลยแอดบีขอคนละหนึ่ง ไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าหุ้นรอบดึกวันนี้เราจะได้ ตัวเด่นตัวไหนนะ เราไปที่ลาวสตาร์ก่อนเลยนะคะ ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ เราจะให้ทุกคน วิ่งสี่ลูดหกนะ เจ็ดแปดเก้าคือตัววินนะคะ จับมัดกันให้หมด จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะเจาะให้หกเก้า แปดเก้า สี่เจ็ดนะคะ เลขสามตัว เก้าเจ็ดสี่ หกแปดเก้า ฟันตัวเดียวคือหกนะคะทุกคน ต่อมาเลยนะคะจะเป็นดาวโจนส์เราจะให้ทุกคนวิ่งหก ลูดสอง จับมัดกัน สาม สี่ ห้า นะคะ เราจะได้เลขเลขเด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะ สองห้า สี่ห้า หกสาม นะคะ เลขสามตัวนะคะจะได้เป็น ห้าหกสาม สองห้าสี่ นะคะ เม็ดเดียวเลยนะคะ สองนะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ปกตินะคะ เราจะให้ทุกคน วิ่งหก ลูดห้า จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะจะเป็น ห้าเก้า ห้าแปด หกเจ็ด นะคะ เลขสามตัวจะให้เป็น แปดหกเจ็ด ห้าแปดเก้า นะคะ ฟันเม็ดเดียวคือห้านะคะทุกคน แล้วถ้าใครสนใจนะคะ เข้าห้อง วี ไอ พี ให้ทักมาตามนี้เลยนะคะ นะคะ ตามนี้เลยนะคะ เราจะมีกฎกติกาเข้าห้องนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ